สวัสดีพี่น้องป้องปายสุหมองสุบอนสุแจครับมื้อนี้บ่าวผือพาเลาะสิพาพี่น้องเฮาไปเบิงการยกล่องเพื่อจะปลูกกะหล่ำปี เดี๋ยวไปเบิงว่าวิธีการ ดำเนินการอย่างไรครับพี่น้องครับ อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรเดี๋ยวตามบ่าวผือไปเลยครับพี่น้องครับ บ่าวผือพา
แล้วคือข้าเยอะ
เลาะ กักเนาะ
คักดะ
กักเนาะซุ้มเจ้า
ดะจุบเจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะไปดู ก้ามันใช่ไหม ก้ามันที่ที่เพาะไว้เพาะเมล็ดเขาเรียกเพาะเมล็ดใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กล้าที่ได้จากการเพาะเมล็ด
เออ อ่า เดี๋ยว เรากำลังสิเข้าไปเบิ่ง ไอ้วิธีการ เพาะเมล็ดเพาะต้นกล้าเพื่อจะนำต้นกล้าเนี่ยไปลงแปลงนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า ขั้นตอนนี้เป็นอย่างไรครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสวัสดีจ้าน้อง
สวัสดี สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องอะไรนะ น้องจอย น้องจอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่น้องจอยครับ
วันนี้เราจะมาดูกันวิธีการเพาะเมล็ดเริ่มแรกนะคะ แล้วก็
อ่า
จะอ่าเตรียมดินก่อนนะคะ เตรียมดินเตรียมดินเสร็จ
อ่าเตรียมดิน
อ่าเมื่อเราเตรียมดินเสร็จนะคะ
อืม
เราจะหยอดเมล็ด
อืม
เราจะหยอดเมล็ด
ครับ
แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น
ครับ
จนมัน อ่า จนระยะได้ประมาณ สองอาทิตย์
อืม
มันจะเริ่มแตก พอเริ่มแตกลักษณะการแตก
อืม
เราจะรอให้ใบจริงมันเกิดนะคะ เราถึงจะเอาอ่า ลงไปปลูกนะคะลักษณะของใบจริง
อืม
มันเป็นใบเลี้ยงคู่มันจะขึ้นอย่างนี้พี่พี่ถือ
นี่
นี่
อันนี้คืออันนี้คือ ก้าของกะหล่ำปีเหรอ
ค่ะ เนี่ยใบเลี้ยงมันมันมัน มันจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่อะค่ะ
อ่าฮะ
แต่เรา เวลาที่เราจะเอาไปปลูกนะคะ เราจะดูจากมันเริ่มมีใบจริงออกมาแล้วสามารถนำลงปลูกได้
ก็ก็ต้องเป็นคู่ใช่ไหมใบเป็นคู่หรือไง
นี่พี่ ตามมาเลย
อ่า
อันนี้จะเป็นลักษณะของใบเลี้ยง
อ่าใบเลี้ยง
ใบเลี้ยงที่ตอนที่ น้องแทงแทงยอดออกมานะคะ
อ่า
มันจะเป็นลักษณะของใบเลี้ยง
อ่า อ๋อ
ใบจริงคือใบนี้ ถ้าเริ่มมีใบนี้ติดขึ้นมา
อ๋อ เอาไปเพาะเอาไปปลูกได้
สามารถนำไปปลูกได้ใช่ เราจะ
อ๋อนี่มันมีสามสามใบเนี่ยใช่ไหมที่มองเห็นเป็นสามใบเนี่ย
ใช่ค่ะ ใบที่เป็นหยักๆนี่จะเป็นใบจริง
แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นใบจริงคือใบหยักๆเนี่ย
ใช่ อันนี้จะเป็นใบเลี้ยง เหมือนเลี้ยง
อ่านี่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 ใบนี่นี่ใบใบจริง
ใช่ใช่ใช่
นี่ใบจริงนี่นี่สองอันนี้ใบเลี้ยงนี่นี่นี่เห็นบ่
ใช่ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับนี่อันนี้เป็นใบเลี้ยงนะครับนี่ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าตัวนี้คือคือใบจริง
ใช่ เราจะอนุบาลต้นกล้า
อ่า อ่า
จนถึงระยะที่ใบจริงแตกขึ้นมา แล้วเราจะนำลงแปลงปลูก
อ๋อคือถ้ามันมีแค่สองใบที่ใบเลี้ยงนี่ยังเอาไปไม่ได้
ยัง ยังค่ะ
อ่าอันนี้คือวิธีการเอาเมล็ดมันมาเพาะใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ เพราะในถาดหลุมนี้
เอาเมล็ดมาเพาะอ่านี่นี่เพาะครับนี่นี่ครับคุณบอลเนี่ยเพาะในถาดแบบนี้ก็คือ อ่าทั่วไปที่เขาเพาะเมล็ดพันธุ์
ทั่วไปปกติใช่
อ่าดินนี่เป็นไงดินนี่เป็นไง
จะรดน้ำเช้าเย็น
ดินที่เอามาเนี่ยมามาเพาะเมล็ดเนี่ย
ดิน ดินที่สวนจะใช้เป็นดินผสม
อือฮึ
ค่ะใช่ผสมกับ อ่าดิน
เปลือกมันเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เปลือกมันสำปะหลังเพราะแถวนี้อยู่ใกล้โรงมันงานสำปะหลัง
ใช่ค่ะ แมนจักส่วนละจ้ะ
ครับนี่คือเมล็ดที่เราจะเอาไอ้กล้าที่เราจะเอาไปลงแปลง
ใช่ค่ะเราจะอนุบาลน้องจนใบจริงเกิดก่อน
อ่า อันนี้อันนี้เมล็ดนี่เอาเรามาจากไหนครับ
ซื้อค่ะมีตามร้านทั่วไป
มีมีขายตามร้านเกษตร
แต่แนะนำเกษตรกรว่าถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อ ข้างซองอะค่ะหรือข้างกระป๋องของเมล็ดพันธุ์จะมีเปอร์เซ็นต์การงอกอยู่
อ่า อ่า
ให้เราดูเปอร์เซ็นต์การงอกถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์การงอกสูง
อ่า อืม
อัตราการเกิดของเมล็ดพันธุ์ชนิดนั้น ไม่ใช่แค่พืชชนิดนี้นะคะ
อืม
พืชทุกชนิด
ทุกชนิด
ใช่
อัตราการ
อัตราการงอกของเมล็ด
อ่าเอาเขาจะบอกไว้เหรอ
ใช่ค่ะเขาจะเขียนไว้แต่มันจะเป็นตัวเล็กๆมันจะอยู่ด้านหลังอะค่ะ
อ่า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 ของดีเขียนตัวเล็ก
<laughs> ใช่ต้องแบบว่าสังเกตกันนิดนึง
ๆต้องคนที่รู้ด้วย ถ้าไม่รู้ก็จะไม่ ก็แสดงว่าอัตราการการงอกมันเยอะก็ก็ดีใช่ไหม
ใช่แต่ส่วนมากก็จะเลือกประมาณ
อ๋อ
เจ็ดสิบแปดสิบ
อ่า
ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ชนิดพืชอีกทีนึง
อ่า อันนี้นี่อันนี้นี่เราซื้อมาแล้วก็เราก็มาเตรียมดินแบบนี้
ใช่เตรียมดินใส่ค่ะ
เตรียมดินแบบนี้แล้วเราเราเอาลงกี่เม็ดเนี่ย
หนึ่งค่ะ
อ๋อช่องละหนึ่งอ๋อหนึ่งถึงสองเผื่อมันไม่เกิด
หนึ่งถึงสอง ใช่ค่ะ
อ่า
ดู ถ้าเกิดว่าอัตราการงอกของเมล็ดที่ข้างซองค่ะมันสูงเราก็อาจจะใส่แค่หนึ่ง
อ่า อ่า
แต่ถ้ามันต่ำเราก็ใส่สอง
อ่า อันนี้ใช้เวลากี่วันเนี่ยที่เราเอา ลงหลุมแบบเนี้ยแล้วกว่ามันจะงอกมาขนาดนี้ใช้เวลากี่วัน
ประมาณสองถึงสามอาทิตย์โดยประมาณนะคะ
สองถึงสามอาทิตย์ต้องรดน้ำไหม
รดน้ำเช้าเย็น
เช้าเย็นเท่านั้นอ่า อันนี้ก็ต้องแบบนะเหมือนกับลงเพาะชำทั่วไป
อ่าใช่แล้วก็อนุบาลก่อน
ถ้าถ้าใครทำเกษตรก็จะจะรู้รู้วิธีการอยู่แล้วอ่าอันนี้คือได้เวลาที่จะเอาไปลงแปลงแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ได้แล้วค่ะอันนี้
อ่าเดี๋ยวเราไปดูการเตรียมแปลงครับผมไปตามน้องจอยไปครับโอ้ยมือม้ากับใส่รองเท้ากระชูนะสู
เตรียมไป
พนันวันนัดวันจันทร์ ตามไปเบิ้งครับตามน้องจอยไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวผือบ่ได้เตรียมตัวมาไปเลาะได้มื้อนี้ครับเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ครับพี่น้องก็จะเห็นแปลง เดินเข้ามาแบบนี้
โอ้ลืมมีดก่อนเลยพี่หนูจะไปเอามีด
นั่น โอเคไป ตอนนี้จะใช้ระบบ สปริงเกอร์นะครับ ใส่ระบบสปริงเกอร์ครับ เป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัด จากกระบวนการผลิตของโรงงานนะครับ
แล้วที่หาว่าบ่บอกอยู่ เกษตรพอเพียงเด้อจ้า
สอนนักเลยวะ อย่างนักอ่ะ
อันนี้สาวน้อยครับ สาวน้อยที่มีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาเกษตรครับผม นี่ถือว่าเป็นเกษตรรุ่นใหม่เลยนะครับ อันนี้คือการเตรียมดิน อ่า ก็คือวันวันนี้เราทำทำทำกี่แปลง ที่เตรียมนี่
อืม สิบสอง
สิบสอง สิบสองแปลง
ประมาณสิบสองแปลง
หน้ากว้างมันประมาณเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งเมตร เมตรเมตรกว่า
เมตรนึงเหรอ ไม่น่าถึง
อันนี้เราจะขึ้นเป็นสามเหลี่ยมก่อนค่ะแล้วเราก็จะค่อยดึงลง
อ๋อ ก็คือจะวางไว้ประมาณเมตรหนึ่ง แล้วยาวเท่าไหร่
เพราะว่าเราจะต้อง ตากดินก่อน
อ่า ยาวเท่าไหร่ แปลง เมตรหนึ่งยาวประมาณ สิบเมตร ได้ไหม
ประมาณเจ็ดถึงสิบ
ประมาณเจ็ดถึงสิบ อ่า ทำไมกระบวนการนี้ทำไมต้อง ต้อง ต้องทำแปลง เมื่อกี้เราไปดูการเพาะเมล็ดมาแล้ว
การทำแปลงนะคะก็คือว่า อันดับแรกที่เราจะขึ้นเป็นสามเหลี่ยมก่อนที่เราจะไม่ลงมาอ่ากล้าพันธุ์เลยเพราะว่า
เออทำไมมันต้องเป็นสามเหลี่ยม
เป็นการตากดินค่ะทำลายวัชพืชก่อนเผื่อมีโรคมีแมลงมีอะไรเงี้ย
อ๋อแต่อ่า ทำลายวัชพืช อ่า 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 ก็ต้องพรวน เพราะภาษาบ้านเราก็คือพรวนดินนั่นแหละ
เออพรวนดินก่อน
อ่า ครับ อืม
พรวนดิน
แล้วก็คือเราพรวนดินแล้วก็เอาดินตาก ตากดิน
ตากไว้
อ่า ตากกี่วัน
แล้วแต่สภาพอากาศถ้าแดดแรงๆหน่อยก็วันหนึ่งสองวันได้
วันหนึ่ง อ่า แต่ว่าวันนี้อากาศครึ้มเนาะ
อันนี้อากาศดี
อากาศครึ้ม แล้ว แล้วคราวนี้ ถ้าพอตากได้ที่แล้วเนี่ย แล้วทำไง
ตากได้ที่เราจะดึงแปลงลง
อ่า
ดึงลงให้มันเป็นแบบ ลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมู
อ่าก็คือแปลงผักที่เราเห็นทั่วไป อ่า แล้วเสร็จปุ๊บ
ทริคนิดนึงเวลาเราดึงแปลงลงเสร็จปุ๊บเราจะ
อ่า
ใช้จอบตบข้างๆกันใช่
อ่า ใช้ตอบจอบจอบ อ่าฮะ
แบบดึงลงมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
จะใช้จอบตบตบข้างๆเพราะว่า
อ่า
เวลารดน้ำ
อ่า
หรือว่าเวลาอะไรเงี้ยค่ะดินมันจะได้ใช่
ดินมันจะไม่ได้ น้ำมันจะไม่ชะดินออก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นเบสิกทั่วไป
เบสิกทั่วไป
เอ่อ แล้วเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็เป็นกระบวนการเอา เอาก้ามันมาลง เขาเรียกก้าใช่ไหม
ใช่ค่ะต้นกล้า
ก้าที่เราเพาะไว้เมื่อกี้นี้ อ่า แล้วก็เอามาลง
ใช่
ระยะการลงนี่ลงไง ประมาณกี่เซนกี่อะไรยังไง การปลูก
แล้วแต่ชนิดผักแต่ว่าโดยประมาณก็จะ
อันนี้เป็นกะหล่ำปีใช่ไหม เป็นอะไรนะ ที่เราจะลงในกะหล่ำปีใช่ไหม
กะหล่ำใช่กะหล่ำปี
กะหล่ำปี พอลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คราวนี้เรา เราจะรดน้ำวันละกี่ครั้ง ในขณะที่ลงแปลงเนี่ย
ช่วงแรก ช่วงแรกเช้าเย็น
เช้าเย็นเท่านั้น
ช่วงแรกนะ
ทำไมทำไมต้องเป็นเช้าเย็น
อ่ารากพืชเราเอาพึ่งลงไงคะมันจะ
เยอะไหมต้องราดน้ำเยอะไหมรดน้ำเยอะไหม
ชุ่มพอชุ่ม
ชุ่มใช่นะอ่ะปุ๋ยปุ๋ยนี่ต้องใส่ยังไง
แต่เป็นอินทรีย์เลย ปุ๋ยนี่จะใส่ยังไงก็คือตอนที่เราจะเอาปลูกนะคะเราจะใช้ดินก้นบ่อก่อนโรยหน้าดินก่อนใช่ตอน
อ่าอ่า อ่า อ่า อันนี้ดินก้นบ่อนี่คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าที่นี่เขามีดินก้นบ่อเพราะว่าที่นี่มันอยู่ใกล้โรงงาน
ใช่
อ่าผลิตมันสำปะหลังเนาะที่อื่นอาจจะไม่มีดินก้นบ่อใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าแต่ที่นี่เนี่ยที่น้องจอยพูดเมื่อกี้เนี่ยที่นี่เรามีดินก้นบ่อซึ่งมันมีปุ๋ย ใช่ไหม
มีธาตุอาหารสูง
อ่ามีธาตุอาหารสูง
ไม่ใช้เคมีเลย
ก็เลยเอามา เป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะ
อ่า แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใส่แค่นี้เลย
ใส่แค่นั้นเลยแล้วก็
ค่ะแล้วก็มีปุ๋ยคอกบ้างตามอายุ
อ่าอ่าอ่า
ของ
อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์ว่างั้นเถอะ
ผัก อินทรีย์เลยค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ปลอดสารนะคะแต่เป็นอินทรีย์
อ่าอินทรีย์ อ่าไม่ได้ปลอดสารแต่ว่า ก็เรียกว่าส่วนที่จะไปบำรุง ไอ้กะหล่ำเนี่ยก็คือเป็นอินทรีย์ทั้งนั้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วัตถุอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคำว่าเกษตรอินทรีย์ไม่ได้หมายความว่าปลอดสารทั้งหมด
ไม่ใช่ค่ะเกษตรปลอดสาร
อ่า อ่า
ปลอดสาร
กับ
กับอินทรีย์ต่างกันนะคะ
กับเกษตรอินทรีย์ ต่างกันนะครับ
ปลอดสารนี่คือเราสามารถใช้สารเคมีได้
อ่า
ตามที่อ่า กฎหมายกำหนด
อ่า
แล้วถึงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเรางดใช้สารเคมี
อืม อ่า
อย่างนี้คือปลอดสาร
อ่า
แต่สำหรับอินทรีย์คือเราจะไม่ใช้สารเคมีเลย
อืม
ใช่
วิธีการปลูกแบบนี้ก็จะคล้ายๆกันหมดใช่ไหม
คล้ายๆกันหมดค่ะ
อ่าพืชที่มันจะต้องเอาเอาเอาเมล็ดมาเพาะกล้าเอากล้ามาลงดินอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายกัน
การเตรียมดินการอะไรอยู่ที่สภาพดินและการดูแลที่ถูกต้อง
ใช่
ครับนี่คือ อ่า อันนี้แปลงแปลงปลูกกะหล่ำนะครับเป็นอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรนะครับอันนี้ได้นักเกษตรวัยวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับน้องจอยนะครับ อันนี้อันนี้มาจากแม่โจ้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแม่โจ้ครับนี่ได้ใช้วิชาชีพที่เรียนมานะครับ <laughs> อันนี้คือการปฏิบัติจริงแม่นวะ
Yeah.
<laughs> พี่น้องครับวันนี้ครับบ่าวผือ พาเลาะมาเบิง การทำปลูกผัก ในแปลงนะครับตั้งแต่การเพาะเมล็ด และเป็นต้นกล้าแล้วก็มาลงแปลงที่พาพี่น้องห้องเบิงครับโดยน้องจอยครับเกษตรรุ่นใหม่นะครับ นะครับพี่น้องสามารถที่จะดูจากคลิปนี้แล้วก็สามารถไป ใช้พื้นที่ว่างเปล่าของตัวเองปลูกเพื่อ ลดรายจ่าย หรืออาจจะเพิ่มรายได้ในครัวเรือนได้ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องเข้าไว้ซ้ำนี้ครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวผือพาเลาะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ